โอเคนะครับ คันนี้เป็น อ่านะครับ เป็น revo สี่ประตูนะครับ เป็นชุด สิบสอง นิ้ว EXAD AL นะครับ แรงทุกวัตต์สะใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันสะใจเลย ตู้พื้นนะครับ ไม่ค่อยได้นั่งนะครับ ลูกค้าบอก ไม่ค่อยได้นั่งนะครับ ก็เลยซัดตู้พื้นนะครับ เบรกแรงๆกันเลย นะครับ ใครฟังดังนะครับ รถสี่ประตู ตู้พื้นก็ตอบโจทย์นะครับ แต่จะเวลานั่งก็อาจจะลำบากหน่อย นะครับ ถ้าเทียบกับตู้หลังเบาะ ตู้หลังเบาะก็จะนั่งสบาย นะครับ แต่เสียงเบสก็ได้เปรียบนะครับ เรื่องของตู้พื้น เพราะว่าตู้นั้นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะได้พลังนั้นที่หนักแน่นนะครับ จบทริปเพียงเท่านี้นะครับ